ตรงเนี้ย ตรงสะโพกเคลื่อนไหวไม่ได้ เพราะว่านอนทับเส้น เดี๋ยวช่างแต่งหน้ามาจะให้เขาพ่นที่หลังให้ เชาเตกันไปปุ๊บ เมื่อคืนนี้ให้ตากล้องพ่นก่อนเขาจะกลับบ้าน เมื่อวานเยี่ยวราดในห้องน้ำโรงหนัง <laughs> เซ็นทรัลเวิลด์ ปวดท้องเยี่ยวดูหนังไม่จบนะ เหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วแบบฉันเยี่ยวจะราดไง ก็เลยลุกไปเยี่ยว ไปหาห้องน้ำ หูโคตรไกลเลยห้องน้ำ เราไม่เคยเข้าไปดูใช่ไหม อีตากล้องก็เหี้ย มันมาเข้ารอบหนึ่งแล้วมันก็ไม่บอกเราว่าให้เดินตรงไหนตรงไหน อีเหี้ย ไม่พาเราไปไง มันเหี้ยไง เดินหาจนแบบพอไปถึงห้องน้ำ ถอดกางเกงในปุ๊บ เยี่ยวราดใส่กางเกงในเลย เราอายุเยอะแล้วไง ต้องใส่แพมเพิร์สแล้วกั้นไม่อยู่ แล้วก็มันเหี้ยไง มันไม่พาไป มันแค่ อันนี้เป็นน้ำพริกเผาไก่ กับอันเนี้ยคุณผู้ชม นี่ไข่ต้มแล้วก็ไข่ชะอม พี่นกครัวดอกไม้ป่ามาให้ น้ำพริกเผาไก่พี่นกอร่อยที่สุดในโลก นี่เขามีทำน้ำจิ้มแจ่วมาให้ด้วยนะ นี่เขาทำอร่อยที่สุดในโลกเลยพี่นก มีไข่ต้ม แม่กลัวเสียแม่ก็เลยไปแช่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวนี้รู้เลยนะว่าสังขารเราไม่ไหว เราจึงบอกพวกนักการเมืองที่แก่ๆ ให้คนรุ่นใหม่ก็เข้ามาทำเถอะ ก็ดูฉันแค่ 63 อะ กินน้ำไง ซื้อน้ำเข้าโรงหนังกับป๊อปคอร์นหมดไป 380 ไง ดู 2 ทุ่ม หนังจบ 5 ทุ่มครึ่ง หนังมัน 3 ชั่วโมง หนัง 3 ชั่วโมงจ้ะ บ้านฉันอยู่แค่นี้เอง ห่างกันแค่ 300 เมตร กลับมาถึงบ้าน 5 ทุ่มเสร็จ แล้วก็ปวดหลัง มันขยับไม่ได้ มันเส้นเอ็นมันยึดไง เดินได้ตัวตรงก้มไม่ได้ แต่ถ้าโชคดีตอนนอนบนเตียงมันไม่เจ็บ เขาให้ตั๋วมาหกใบ ให้ลูกชายไปละสอง เดี๋ยวให้ช่างแต่งหน้าอีกสอง เมื่อคืนให้ตากล้องถือไปให้ลูกชาย เขาขายของอยู่หน้าบ้านแม่ ไม่เคยเข้าโรงหนัง 13 ปี โรงหนังสะอาดมาก เย็นมาก ขนาดเราที่ร้อนนะนั่งยังหนาวเลย มันสะอาด สมัยก่อนมันจะมีกลิ่นเหม็นอับๆ ห้อง เดี๋ยวนี้ไม่มีเลย สะอาดมาก เข้าไปเหมือนกับดูหนังในห้องนอนอะ สะอาดสะอ้าน เบาะนั่งสบาย ไข่ต้มเนี่ย คุณยกให้ไข่ต้มมาตั้ง 20 ใบ น่ารักที่สุดในโลก เนี่ย มีน้ำจิ้มแจ่วด้วย มาจิ้มเนื้อย่าง สงสารตากล้องเมื่อกี้ เมื่อวานนี้เนื้อย่างกับผัดหมี่กระเฉดให้ตากล้องไป ถ้ากินในที่ทำงานแล้วเหลือแบบเอากลับบ้านไปกิน ตากล้องชอบกินผัดหมี่กระเฉด แล้วก็ชอบกินเนื้อ เพราะมันเป็นอิสลามไง โรงหนังสะอาด ทุกคนมีมารยาท ไม่มีใครส่งเสียงดังอะไรเลย สะอาดมาก โอ้โห ข้างนอกทางเดินอะไรสะอาด เซ็นทรัลเวิลด์อะโคตรสะอาดเลย หรูหรามากเลย ยังกับอยู่ในโรงแรมชั้นหนึ่งเลยอะ โคตรหรูหราเลย คือเราไม่ได้ไปโรงหนังตั้ง 13 ปีไง พอไปแล้ว โอ้โห ดีมากๆ รอบ 2 ทุ่มเหรอ ครึ่งโรง มันดึกมากไง คนเขาอาจจะกลับบ้านไม่ทัน ไม่มีรถ มีแค่ครึ่งโรง มันฉายมาตั้ง 10 วันแล้วเนี่ย เล่าอะไรนะ เล่าไฟไหม้ เล่าทำไมอ่ะ มันเป็นข่าวมาตั้งหลายวันแล้ว วันนี้แบรนด์มานาเขาเชิญมิสยูนิเวิร์สผู้ได้เข้าประกวดห้าคนที่ได้ตำแหน่ง ไปที่สยาม พวกแกไปเนี่ย แบรนด์มานา แบรนด์มานา เมื่อวานมีอินฟลูเอนเซอร์ตอแหล ตอแหลแบบ บอกว่าเนี่ย ปลายเดือนจะเปิดตัวสินค้า เอาเงินหอบไปให้ 1 ล้านบาท ตอแหลไง แม่ปุ้ยคงจะนั่งตรอมใจ แม่ปุ้ยมิสยูนิเวิร์ส เขี่ยฉันออกไง แล้วไปเอามันเป็นกรรมการในวันสำคัญไง เป็นยังไงแม่ปุ้ย เมื่อวานมันทำวีรกรรมให้ดูแล้วเห็นไหมแม่ปุ้ย เขาไม่เห็นคุณค่าฉันไง วันสำคัญไง ไปเอาอีนั่นมาเป็นกรรมการ เขี่ยฉันออกไง บอกเอากรรมการผู้เชี่ยวชาญ เป็นไงอ่ะ มาเป็นกรรมการเวทีนี้ แต่ไปจ่ายเงินให้อีกเวทีหนึ่ง แม่ปุ้ยเป็นยังไง หน้าแตกไหมจ๊ะ ฉันดูแล้วฉันก็เลยสมน้ำหน้าแม่ปุ้ยมิสยูนิเวิร์ส อีกใจหนึ่งก็สงสารนะ แม่ปุ้ยคงไปมองว่ามันเนี่ยเป็น มองว่ามันเนี่ย โอ้โห เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนางงาม เป็นไง เอามันไปเป็นกรรมการในวันไฟ อะไรอะ prelim แล้วเป็นไง เมื่อวานมันตบหน้าแม่ปุ้ยเต็มฉาดเลย หอบเงินตั้งเกือบ10 ล้านให้อีกเวทีหนึ่ง <laughs> แทนที่จะเชิญแม่เตอ ขึ้นเวทีไปเชิญอีนั่นแล้วเป็นยังไงฮะแม่ปุ้ย ป้าตือเขาจงรักภักดีกับแม่ปุ้ยเขาจริงใจ จะไปเชิญอีนั่นน่ะ แล้วเป็นยังไง มันหอบเงินนั่นเกือบ10 ล้านไปให้อีกเวทีหนึ่งอ่ะแม่ปุ้ย ให้มันมาเป็นกรรมการแต่มันไม่ซื้อนางงามเราอ่ะ มันไม่ซื้อนางงามแม่ปุ้ย เป็นยังไง เขี่ยฉันออก เขี่ยป้าตือออก วันสำคัญเอามันมาขึ้นเวที เมื่อวานมันหอบเงินเกือบ10 ล้านไปอีกเวทีหนึ่งอ่ะแม่ปุ้ยเจ็บใจไหม แทนที่มันจะสำนึกบุญคุณและแม่ปุ้ยให้แสงมัน ขึ้นเวทีวัน prelim มาซื้อนางงามของแม่ปุ้ยเป็นพรีเซนเตอร์ มันไม่ซื้อ เป็นยังไงล่ะ ก็กรรมการของมิสยูนิเวิร์สเขาไง อีกคนที่มันบอกไปเดินนางแบบโลกไง มันจะมาทำ อาหารเสริมแข่งกับแม่ตั๊กกรกนก แม่ตั๊กกรกนกเป็นยังไงจ๊ะ วันที่17อ่ะจัดงานใหญ่โตเลยนะ เชิญฉันแล้วก็มา cancel ฉัน บอกว่าเชิญแอนนาทีวีพูมาแล้ว เชิญ อะไรนะ จินนี่ได้หมดถ้าสดชื่น มาแล้ว Cancel ฉันเฉยเลยนะ ฉันอุตส่าห์ไม่ได้ไปหัวหินเพราะว่า รับงานแม่ตั๊กไง นางเชิญ ล่วงหน้าตั้ง2 อาทิตย์ ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้โวยวายอะไร เชิญฉันแล้วก็มายกเลิกฉันคือยกเลิกฉันเฉยเลย นางลืมหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วเป็นยังไงจ๊ะ ตั๊กกรกนก เขามาเป็นคู่แข่งเธอเลย เขาทำผลิตภัณฑ์อย่างเดียวกันกับเธอ แข่งกับเธอ ก็มันประกาศตัวเมื่อคืนไงจะทำแข่งกับแม่ปุ้ยเอ้ยทำแข่งกับตั๊กกรกนกสุวรรณบุตรไง แต่ไม่ใช่ของมันหรอกมันมีนายทุน นายทุนที่อยู่เบื้องหลังมันไง มันมีนายทุน cancel ฉันน่ะฉันอุตส่าห์รับงานแม่ตั๊กฉันก็เลยยกเลิกไปหัวหินไง เพราะแม่ปุ้ยเชิญฉันไง แล้วนางก็มายกเลิกฉันเพราะว่าไปเชิญอีนั่น เป็นยังไงตั๊กกรกนกสุวรรณบุตร เจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราให้มันแหลกลาน มึงไปดู บุพเพสันนิวาสมึงต้องทำหน้าแบบนี้นะคะ อย่างเงี้ยแม่พระเอกเนี่ยหน้าคว่ำเป็นสระอี กรกนกสุวรรณบุตร ผลิตภัณฑ์ใหม่เอามาให้ฉันชิมด่วนเลยนะมะพร้าวอ่ะอยากกิน อยากจะสมน้ำหน้ากรกนกสุวรรณบุตร cancel ฉันแต่ไปเอาอีนั่นออกแล้วเป็นยังไง มันเลยมาทำแข่งซะเลย ผมไม่ได้ย้อมนะครับ ผมกูงอก กูแก่แล้ว ไม่เคยไปดูบุพเพสันนิวาสยังเยี่ยวราดในห้องน้ำเลย ห้องน้ำเปียกหมดแม่บ้านจะมาด่ากูหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันกั้นเยี่ยวไม่อยู่ไง หนังยังไม่จบอีกตอนนั้นมัน5 ทุ่มมัน2 ทุ่มมาจริงแต่มันฉายโฆษณาบ้าบออะไรอีกครึ่งชั่วโมงแต่มันก็สนุกดีไม่น่าเบื่อ แล้วก็ รีบออกมาเยี่ยวเพราะกั้นไม่อยู่เดินห้องน้ำไปถึงห้องน้ำเปิดประตูเข้าไปมันลาดออกมาใส่กางเกงในลาดใส่พื้นเลยอ่ะ นั่งลงโถแล้วแต่มันลาดออกมาก่อนไงพุ่งออกมาเลยเต็มพื้นนี่นองไปด้วยเยี่ยวกูเนี่ย กูแก่แล้วกูต้องใส่แพมเพิร์สแล้วมึงรู้ป่ะกู63แล้ว วันนั้นน่ะ17แทนที่ฉันจะได้เงิน150,000จากแม่ตั๊กไง เขาเทฉันตั๊กกรกนกสุวรรณบุตรจำได้หรือเปล่าตั๊ก เทฉันเลยไง ก็เหมือนแม่ปุ้ยอะยูนิเวิร์สเทฉัน พีริมไง ไปเอาอีนั่นขึ้นเวทีเฉิดฉายเลยเอาเป็นยังไงแม่ปุ้ย มันหอบเงินเกือบ10 ล้านให้อีกเวทีนึงอะ เก็บดวงใจเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราเสียจนแหลกลาน คุณไปดูบุพเพ กูไม่ให้ค่า กูไปดูบุพเพเซ็นทรัลเวิลด์ไว้ใกล้บ้านกูห่างกันแค่300 เมตร พาผัวไปดูค่ะ แล้วก็เยี่ยวราดอยู่ในห้องน้ำค่ะ แม่บ้านเซ็นทรัลเวิลด์โรงหนังอย่าโกรธแม่ดู แม่แก่แล้วอายุ63อ่ะ มันเดินไปถึงมันลาดออกมาเลยจ้า แม่ไม่ได้ใส่แพมเพิร์สจ้า กลัวจิมิเน่าเพราะว่ามันอบ เพราะขนาดใส่กางเกงในยังแพ้กางเกงในขาหนีบยังเน่าเลย นี่ต้องใส่เสื้ออย่างนี้เลยใส่เสื้อมีแขนจักแร้ก็เน่ามันแพ้ โอ้โหน้ำพริกไก่ ครัวดอกไม้ป่าครัวดอกไม้ป่า นครปฐมนครปฐม หลังโลตัสนครปฐมเป็นตึกแถว3คูหาเปิด 11:30 นถึง 5 ทุ่มครึ่งอร่อยที่สุดในโลก พี่นกนี่เขาเศรษฐีนีตัวจริงนะมีเงินเป็นหมื่นล้านนะเขารวยจริงๆไม่ได้จกตาสามีเขาเป็นนักธุรกิจใหญ่ เขาเปิดร้านอาหารเขาให้น้องสาวเขามีงานทำ เนี่ยโคตรอร่อยวันนี้แม่หุงข้าวเองด้วยไงแล้วข้าวหุงใหม่ๆอร่อยชิบหายเลย ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยเขาทำอันนี้ก็อร่อยมากเลยคุณผู้ชมเนี่ย <laughs> เขาบอกแม่อวยแม่ปุ้ยมาครบ1 เดือนแล้วนะเกินซะด้วยมึง เกินซะด้วย ฉันว่าเมื่อคืนแม่ปุ้ยดูอยู่แม่ปุ้ยคงแบบ เจ็บหัวใจ <laughs> คงเจ็บหัวใจไง แหมไปให้แสงมันขึ้นบนเวที พีริมแล้วเป็นไงแม่ปุ้ย มันหอบเงินไปให้อีกเวทีตั้งเกือบ10 ล้าน ทำไมมันไม่ซื้อนางงามแม่ปุ้ย รับเบี้ยผู้สูงอายุมา4 ปีแล้วไอ้ควาย รับมา4 ปีแล้วค่ะ มีไข่ต้มด้วยไงพี่นกเอามาให้มาที20 ฟองเลย น้ำพริกไก่ค่ะอร่อยที่สุดในโลกนี่ไงครัวดอกไม้ป่าครัวดอกไม้ป่าถนนราชมันคาหลังโลตัสนครปฐมไปกินได้เลยเปิดทุกวัน 11:30 ถึง 5 ทุ่มครึ่ง เป็นตึกแถว3 คูหาห้องแอร์นะหน้าถนนใหญ่เลย แล้วก็ อร่อยที่สุดในโลก คือฉันชอบพี่เขาทำน้ำพริกอ่ะเขาทำน้ำพริกทุกอย่างอร่อยหมดเลยฉันชอบมันถูกปากฉันไง มีแกงคั่วหอยขมมาด้วยนะเมื่อวานให้มาด้วยนะเดี๋ยวจะให้ตากล้องกินสงสารตากล้องก็ชอบ มันเป็นแค่ราชการมันไม่มีเงินไปกินพวกนี้หรอกลูก เดือน 15,000ต้องตัดผมทุกอาทิตย์ ขับน้ำมันไปกลับมาทำงานวันละ100 กิโล ขับรถอ่ะ แล้ววันดีคืนดีบังคับให้ซื้อเหรียญอีก1,000 กว่าบาทติดหน้าอก คนที่มีอำนาจสูงสุดคนที่มีเงินเป็นล้นฟ้ามีเงินเป็นแสนแสนล้าน แต่เป็นข้าราชการเดือนแค่ 15,000 15,000นี่ไม่ใช่รับเดือน2 เดือนรับมา13 ปีนะ รับราชการมา13 ปีได้เงินแค่ 15,000 เขาไม่มีปัญญาไปกิน แต่ก้องก็ไม่เคยเข้าโรงหนังนะ เขาบอกดูฟรีจาก YouTube โรงหนังตั๋วมันแพงเว้ย ไม่ต้องอะไร ขนาดเมื่อวานกูได้ตั๋วฟรีซื้อป๊อปคอร์นกับน้ำคนละแก้วอะโดนไป380นะมึง กูให้ไปแบงค์500ทอนมา320ทอนมา180แล้วค่าจอดรถอีก ก็หมดไปเกือบ500ขนาด ตั๋วฟรีนะมึงคิดดูกันแล้วกัน เพราะมันเทกูไง มันเทกู เทกูไงเทกูเพื่อไปเอาไอ้นั่นไงแล้วเป็นยังไงอ่ะ มันก็เลยมาทำแข่งซะเลย แต่ไม่ใช่ของมันหรอกมันมีนายทุนลงทุนให้มัน ไม่ใช่ของมัน นายทุนลงทุนให้มันนายทุนออกหน้าไม่ได้ไง ก็เลยให้แอนนาออกหน้าอุ้ยไปเอ่ยชื่อมันละชิบหาย